อยากจะบอกว่าตอนนี้นะคะแจนปลื้มห้องทำงานแจนมากๆเลยเพราะอะไรรู้ป่ะหลังจาก renovate ยกใหญ่พี่ซีจัดให้เต็มมากๆเลย feeling เหมือนอยู่บ้านเลยเขาคงอยากให้แจนอยู่ออฟฟิศนานๆแล้วเนาะ อ่ะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าออฟฟิศไอทีห้องทำงานก็ต้องไฮเทคเป็นธรรมดาเดี๋ยววันนี้นะแจนขอพาทัวร์ห้องแจนนิดนึงอยากจะบอกว่าห้องเล็กแต่แจ๋วนะจ๊ะ คือขอเล่าให้ฟังก่อนจริงๆอะห้องทำงานแจนมันเป็นกึ่งๆห้องเก็บของเพราะว่าพอรีวิวอะไรเสร็จทั้งหมดใช่ไหมคะเขาก็จะมาเก็บไว้ตรงนี้ดังนั้นเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเป็นเรื่องหลักที่แจนต้องใส่ใจเลยค่ะแจนเลยอยากหา solution ที่มันสามารถจบได้ในแอปเดียวแล้วดูแลเรื่องความปลอดภัยมากๆอะไรเงี้ยก็เลยไปนั่งหาดูค่ะแล้วไปเจอเจ้าที่พี่ซีเขารีวิวไว้ก็คือ PZent เท่าที่ดูนะแอปเขาค่อนข้างเสถียรแล้วก็เขามีของทุกอย่างที่แจนต้องการหมดเลยทั้งหมดเนี่ยอยู่ในงบ 20,000 บาทค่ะแจนก็เลยปิดดีลกับเขาเรียบร้อยเลยค่ะแล้วที่ดีที่สุดที่ชอบเลยนะคือของทั้งหมดมันสามารถทำงานร่วมกันได้ทุกอย่างมันจะเป็น solution อย่างที่แจนต้องการเดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังค่ะ เรื่องความปลอดภัยที่1ค่ะเซ็นเซอร์ในห้องของแจนนะคะจะมีเซ็นเซอร์อยู่ทั้งหมด2ตัวด้วยกันก็คือตรงประตูแล้วก็ตรงหน้าต่างเขาเรียกว่า Cube Window Door Sensor เมื่อไรที่ประตูถูกเปิดฟึบนี่ notification ก็จะเด้งเตือนบอกแจนในโทรศัพท์มือถือทันทีเลยค่ะเอาจริงนะแค่บางทีมีคนไปเขย่าประตูอะค่ะเซ็นเซอร์มันก็ทำงานแล้วเพราะว่าความไวต่อการตรวจจับการสั่นสะเทือนของมันเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยบางทีนะไม่มีคนเปิดประตูแต่แอปเด้งก็แอบตกใจอยู่เหมือนกันนะแต่ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะมันเป็นเพราะว่าถ้ามีคนกระแทกหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะเตือนไว้ก่อนเลยเผื่อมีเหตุฉุกเฉินไงเราจะได้รู้ตัวทันแล้วก็มีนี่เลยค่ะ Cube Motion Sensor แหมก็ด้วยความพลุงพลังของแจนในยามเช้าใช่ปะคือเป้1ใบกระเป๋า1ถุงถุงผ้าสารพัดคือมือไม่ค่อยจะว่างค่ะเดินเข้ามาปุ๊บ Motion Sensor จับการเคลื่อนไหวของแจนปุ๊บแจนตั้งค่าไว้กับไฟเลยค่ะไฟก็จะติดปั๊บทันทีสะดวกมากข้อที่2 Smart Alarm ค่ะนู่นตรงนู้นเลยค่ะมันเป็นอุปกรณ์เตือนความปลอดภัยมันจะบอกเราทุกอย่างเลยค่ะซึ่งจะทำงานควบคู่กับตัวเซ็นเซอร์อ่ะเดี๋ยวลองให้ดูค่ะทีมงานเปิดประตูนิดนึงได้ไหมคะ ได้ยินเสียงไหมคะ คือส่วนตัวแจนอะชอบมากๆเลย เพราะว่าบางทีเราก็ไม่ได้จ้องมองมือถือตลอดเวลาใช่ป่ะ พอมันมีเสียงดังแบบนี้ขึ้นมา ก็ทำให้เราแบบรู้ตัวตลอดเวลา อันนี้ถือว่าดีค่ะ ทีนี้หลายคนอาจจะมีคำถามว่าห้องแค่นี้มีความจำเป็นหรอ ก็อาจจะจริงค่ะ แต่ลองคิดดูว่าถ้าสมมติเป็นบ้านของคุณใช่ไหม คุณเอาตัวเซ็นเซอร์ไปติดที่ประตูเข้าออกบ้านคุณ แล้วคุณเอาตัว Smart Alarm เนี่ยติดไว้ในห้องที่คุณอยู่ เมื่อไรที่ประตูบ้านถูกเปิดฟึบ คุณก็จะรู้ทันที แค่นี้ก็จะปลอดภัยขึ้นมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้อยู่บ้าน แล้วคุณได้รับแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันว่ามีคนมาเปิดบ้านคุณ คุณก็จะสามารถแบบส่งเสียงผ่านตัว Smart Alarm ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจันทำให้ดูนะ เข้ามาที่ Smart Alarm ในแอปพลิเคชันใช่ไหมคะ แล้วเมื่อจะบอกว่า hold to talk จันก็สามารถกดฟึบ มาทำอะไรในห้องเราอะ
มาทำอะไรในห้องเราอะ
นี่ได้ยินไหมคะ ทีเนี้ยเวลาแจนไม่อยู่ห้องแล้วมีน้องแอบเปิดห้องแจน แจนก็จะสามารถส่งเสียงมาพูดกับเขาได้เลยค่ะ เขาก็จะตกใจ เอ๊ะ เสียงมาจากไหนอะ 3 สวิตช์ไฟค่ะ เดี๋ยวพาไปดู แจนเปลี่ยนสวิตช์ไฟธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นสวิตช์ไฟแบบ smart ค่ะ ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคะ ดีไซน์สวยมากเลย ไฟตรงนี้นะ สามารถเปลี่ยนสีได้ 16 ล้านเฉดสี แล้วถ้าสมมติว่าแจนกลับบ้านไปลืมปิดไฟไม่ต้องห่วงเลย แจนสามารถปิดไฟได้จากที่บ้านเลย เดี๋ยวลองปิดให้ดู นี่ เปิดก็ ทีนี้หลายคนก็จะมีคำถามว่าเปลี่ยนสวิตช์ไฟแบบนี้ยุ่งยากหรือเปล่า ต้องเป็นบ้านใหม่เท่านั้นหรือเปล่า แจนบอกได้เลยค่ะว่า PZENT เขามีสวิตช์ไฟนะ ที่สามารถแบบไม่ต้องเดินสายอะไรเลย เปลี่ยนปุ๊บ smart ปั๊บเลยค่ะ ง่ายมาก อันที่ 4 ค่ะ กล้องอันนี้ประทับใจที่สุดเลยคือชอบมากที่สุดเลยเพราะว่ามันปลอดภัยมากๆ ตัวนี้เป็น indoor camera ค่ะ ภาพคมชัด มันสามารถหมุนได้ 345 องศาเลยนะ เกือบ 360 แล้วอะเดี๋ยวแจนหมุนให้ดูนะ เห็นปะแล้วสามารถเงยขึ้นเงยลงได้ 90 องศาเลย นี่เห็นเปล่าขึ้น ลง นี่ ถ่ายภาพนิ่งก็ได้นะคะ ส่วนตอนกลางคืนนะ ก็มองเห็นคมชัดเลย แจนเคยกลับบ้านไปแล้วอยากลองส่องดูว่าห้องตัวเองเป็นยังไงบ้างตอนกลางคืนใช่ไหม เห็นชัดทุกอย่างเลยค่ะ เอาจริงๆนะ อันนี้คือแจนชอบแบบชอบชอบจริงๆ เพราะว่าหลังจากที่ใช้งานมาสักพักหนึ่งอะรู้สึกว่ามันสะดวกสบายมาก เพราะว่ามัน real time สุดๆเลยค่ะ นี่เห็นปะ จะเห็นทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้เลย แล้วแจนแค่รู้สึกว่ากล้องเนี้ยมันสามารถฟังเสียงและพูดคุยกันได้ ดังนั้นบ้านใครที่มีเด็กน้อย หรือว่ามีผู้สูงอายุอยู่เนี่ย มันก็จะสามารถพูดคุยสื่อสารกันได้ทันทีแบบ real time เลยค่ะ ตรงนี้ในแอปพลิเคชันเขาก็จะมีขึ้นบอกว่า listen ก็แปลว่าฟังอยู่ว่าในห้องนี้มีแบบการพูดคุยอะไรบ้าง กดมันก็จะได้ยินเสียงเลย เนี่ยก็จะได้ยินเสียงแจน แล้วก็คือมี hold to talk ค่ะ ก็กดเข้าไปแล้วพูดได้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็สามารถถ่ายรูปภาพนิ่งได้ที่แจนบอก ฟึบ นี่ก็จะถ่ายรูปทันทีเลยค่ะ ตัวที่ 5 ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ตัวนี้มีชื่อว่า Spot ค่ะ มันทำหน้าที่เป็นรีโมท แจนเอาไว้ใช้ควบคุมแอร์แล้วก็ควบคุมตัวฟอกอากาศของแจนตัวนี้ใช่ไหม คือเป็นคนชอบเตรียมพร้อมไง สมมุติว่ากำลังจะขับรถถึงออฟฟิศแล้ว แจนก็สามารถกดเปิดแอร์ได้จากทางไกล พอมานั่งที่โต๊ะปุ๊บ มันก็จะแอร์เย็นสบายทันทีเลย ก็พร้อมทำงานได้ตลอดเวลา สามารถปรับองศาได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแจนโชว์ให้ดู คือมันทำหน้าที่เหมือนรีโมทแอร์เลยนะ สมมุติว่านะคะ อันนี้นี่คือแอร์ของแจน นี่ก็กดเปิดได้เลยปุ๊บ 24 มันร้อนไง เอาสัก 21 จะเห็นได้ว่าตรงแอร์เนี่ยก็จะเปลี่ยนพร้อมกันแบบ real time เลยค่ะ นี่เห็นปะ ไม่ดีเลยหรือปิดก็ได้ ก็จะปิดเลยอย่างที่บอกว่าแล้วเครื่องฟอกอากาศทำได้ไหมนี่แจนก็มีของ Air Purifier ของแจนนะคะ เครื่องฟอกอากาศเดี๋ยวแจนทำให้ดูนะคะ กดเปิดตืด นี่ก็จะมีเสียงขึ้นมาเนาะ แล้วกดปิด ก็ปิดทันทีเลยค่ะ แล้วคือจริงๆ บางทีสมมติว่าแบบเราอยู่ที่บ้านแล้วแบบปิดไฟใช่ไหมตัว spot ตัวนี้สามารถทำหน้าที่เป็นโคมไฟได้ด้วยนะ ก็คือสามารถเปลี่ยนสีได้ 16 ล้านเฉดสีเลยค่ะ ก็ตั้งได้ตามที่คุณต้องการเลยค่ะ เอาจริงนะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็ฟังดูเจ๋งแล้วใช่ไหมคะ แต่ละตัวฟีเจอร์จัดเต็มมากๆ แค่นี้ยังธรรมดาไปค่ะ เพราะว่าทุกตัวเนี่ยมันสามารถทำงานร่วมกันได้ เอาเคสจริงเลยนะคะ อย่างในห้องของแจนเนี่ยเมื่อเซ็นเซอร์ของประตูทำงาน จับได้ว่าประตูถูกเปิดฟึบ Smart Alarm ของแจนทำงานทันที แล้วต่อมาคือกล้องของแจนเนี่ยจะทำงานด้วยเหมือนกัน มันจะเตรียมตัวถ่ายรูปฟึบว่ามีใครเข้ามา ดังนั้นถ้าสมมติว่าเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมา แจนก็จะสามารถเช็คดูได้ตลอดเวลาเลยว่าเนี่ยเมื่อกี้มีคนมาเปิดประตูแล้วซึ่งคนคนนี้เป็นใครเนี่ยมันก็จะดูได้ในแอปพลิเคชันนะคะ เดี๋ยวแจนจะเปิดให้ดู มันก็จะถ่ายให้เราดูหมดเลยว่าเมื่อกี้มีใครมาเปิดประตูห้องเราบ้าง มันก็จะเก็บรูปให้หมดเลย เมื่อใดที่ประตูถูกเปิดฟึบเนี่ยกล้องก็จะทำงานควบคู่กันหมดเลยค่ะแจนแค่ตั้งองศาของกล้องเนี่ยให้มันพอดีกับตัวประตูที่แจนต้องการเก็บภาพเนี่ยก็โอเคแล้วค่ะ ไหนๆก็ไฮเทคแล้วค่ะ สั่งงานคำสั่งเสียงไปเลยละกัน พอแจนมานั่งโต๊ะปุ๊บแจนก็จะวางโทรศัพท์มือถือของแจนไว้ประมาณแบบตรงนี้ใช่ไหมคะ พอตกเย็นขี้เกียจเดินไปปิดสวิตช์ไฟปิดแอร์หรือสั่งปิดอะไรหลายๆอย่างหลายๆทีใช่ไหมแจนสามารถสั่งงาน Siri ได้ค่ะ เพราะว่าของ PZent เนี่ยมันทำงานร่วมกับ Siri ได้โดยคำสั่งเสียงค่ะ ดูนะ Hey Siri time to go
Okay, setting using like smart.
ก็เดินกลับบ้านได้เลย คือมันเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าแจนตั้งของแจนไว้เป็นภาษาอังกฤษค่ะ แต่ถ้าสมมติใครตั้ง Siri เป็นภาษาไทย คุณก็สามารถใช้งานภาษาไทยได้ Hey Siri start working
Okay, setting using like smart.
ไฟติด แอร์ติดทุกอย่างพร้อมทำงานทันทีเลยค่ะ ที่เห็นไฟมันเปลี่ยนสีบ่อยๆ ไม่ต้องตกใจนะคะ คือจริงๆ แล้วอะหลอดไฟที่แจนใช้ด้านบนเนี่ยมันเป็นหลอดไฟที่สามารถเปลี่ยนสีได้ ดังนั้นถ้าสมมติแจนกดปิดสวิตช์ครั้งหนึ่งมันก็จะเป็นสีส้มๆ ถ้าแจนกดปิดสวิตช์อีกครั้งหนึ่งแล้วเปิดใหม่เนี่ยก็จะเป็นสีขาว ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะเห็นแบบไฟแบบสลับสีไปมานิดนึง อันนี้ถ้าสมมติบ้านของคุณเนี่ยเป็นหลอดไฟปกติแล้วเปลี่ยนแค่สวิตช์มันก็จะทำงานแค่เปิดปิดปกติค่ะ อ่ะทีนี้นะคะ ต้องบอกเลยอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย พอดีมันอยู่นอกห้องแจนค่ะ แจนเอาไว้เสียบกับสายแลนพอดี ตัวนี้นะคะ เรียกว่าเป็นสมองเลยก็ว่าได้ค่ะ ถ้าคุณซื้อครบเซตแบบแจนนะ เขาก็จะมีตัวนี้มาให้อยู่แล้วค่ะ ตัวนี้คือ Smart Station มันเป็น hub กลางของการทำงานทุกอย่างเลยค่ะ ดังนั้นตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นเลยค่ะ เอาละค่ะ ปิดท้ายกันนิดนึงนะ มาดูแอปพลิเคชันของเขากันค่ะ หน้าตาดูง่าย user friendly สุดๆ เลยใช้งานง่ายค่ะ สั่งงานได้ทุกอย่างเลยนะ สามารถตั้งค่าเป็น scene เลยก็ได้ค่ะ เช่น อย่างของแจนใช่ไหมคะ ตั้งว่า start working ทุกอย่างที่เราต้องใช้งานก็จะเปิดหมดเลยค่ะ หรือ time to go ทุกอย่างที่เปิดไว้ก็จะปิดหมดเลยค่ะ ก็ตั้งค่าเป็นคำสั่งที่เราต้องการได้เลย จะ away mode หรือ home mode ก็สามารถทำได้นะคะ ถ้าคุณเข้าออกเป็นเวลาก็สามารถตั้งเวลาไว้เลยก็ได้ เอาละค่ะ ถ้าใครอยากมีห้องแบบนี้นะคะ สะดวกปลอดภัยตรวจสอบได้ทุกอย่างเนี่ยแจนบอกเลยว่าเหมาะมากๆเลย ตอนนี้นะคะ PZENT เนี่ยเขาก็จัดไว้ให้เป็นชุดแล้วค่ะ อย่างชุดนี้เนี่ยเขาเรียกว่าชุดเรื่องของความปลอดภัยค่ะ ในชุดก็จะมีกล้อง 1 ตัว มี Smart Alarm 1 ตัว มี Smart Station 1 ตัว มี Cube Door Window Sensor 2 ตัว แล้วก็มี Cube Motion 2 ตัวค่ะ แล้วก็มีเมมใส่กล้องให้คุณด้วยนะ 128 กิก แล้วชุดนี้นะคะ มีราคาพิเศษอยู่ที่ 18,937 บาทค่ะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ได้ครบทุกอย่างเลย แต่ในห้องของแจนนะคะ แจนก็มีซื้อเพิ่มเติมนิดนึง นอกจากแพ็กเกจนั้นใช่ไหมแจนมีซื้อตัวนี้spot ตัวหนึ่งไว้ control air ใช่ไหม แล้วก็มีซื้อสวิตช์ไฟมาเปลี่ยนให้ไฟแบบดูเก๋ หน้าตาดีไซน์ดูดี สามารถเป็นแบบไฟ smart ได้ สามารถทำงานควบคู่กับแอปพลิเคชันได้ ก็ถ้าใครสนใจแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนใช่ไหมคะ ก็สามารถทักไลน์มาพูดคุยกันได้ผ่านไลน์ @wowgadget ค่ะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากมีห้องทำงานแบบ smart smart มีบ้านแบบ smart smart แบบปลอดภัยดูแลคุณได้ทุกอย่างเนี่ย ก็อย่าลืมไปดู PZENT นะคะ ปลอดภัยสะดวกแจนว่าดีค่ะ